กัน ยังไม่จบกับ ร้านเจี๊ยบหลี มันจะมีเรื่องการทำรายงานอีก เรามาดูตัวอย่างของเก่ากันก่อนว่าเขาทำไง รายงานขาย ธันวา มีรูปแบบแบบนี้ โอเค มีเดือน ชื่อเดือน แล้วก็มีวัน วันนี่ มีกี่วัน การกดลงไปข้างล่างนะ กด Control Shift ลูกศรชี้ลง มีว่าง หมายถึงยังไง 11 ก็คือรูปแบบเขามีวันทุกวัน แล้วก็มีเลขที่เล่มที่เรียง อย่างวันที่ 1 มีเลขที่ อ๋อ กี่ใบ แล้วก็ชื่อสินค้าไม่มี อย่างนี้เลย โอเค เราก็จะมาสร้าง format แบบนี้แหละอ่ะเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมาสักอัน เปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมา เสร็จแล้ว เราก็ copy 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 ตรงนี้ ไปวาง คลิกขวา เลือก format เอาแต่ขนาดความกว้างของช่องมาอย่างเดียวก่อน แล้วก็ยกเลิกการโหลดทั้งหมด เสร็จแล้วกลับไปใหม่ copy ใหม่ copy กลับมาที่เดิม คลิกขวาแล้ววาง แต่ตัวเลขไม่เอาสูตร เสร็จแล้วของเก่านี่ต้นฉบับปิดไปไม่ใช้ ไม่เซฟ เราก็จะมาจัดเรียงกันใหม่ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำใหม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อมูลเก่านี้เราไม่เอาเลย เราก็ลบทิ้งไปเลย delete คลิกขวาต่อ วันที่ เดือนเดือนนี่เดี๋ยวเราตั้งชื่อใหม่ทิ้งไว้ก่อน ปีพศก็ทิ้งไว้ก่อน เซตค่าหน้ากระดาษหน่อยตอนนี้มันกระดาษอะไรอยู่อ๋อตอนนี้เป็นกระดาษอะไรก็ไม่รู้ กระดาษเราก็ A3 ตอนนี้เราเลือกเป็น A4 แนวนอน top 0.5 ล่าง 0.5 ซ้าย 0.5 ขวา 0.5 ไม่ใช่ซ้ายเผื่อซ้าย 0.7 ไว้ดีแล้วเผื่อเข้าเล่ม อันนี้ก็ติ๊ก center บนล่าง center ไหมบนล่างไม่ center ดีกว่า กดโอเค อ๋อเดี๋ยวก่อน กดโอเค นี้เราจะล็อกหัวไว้ด้วย ล็อกหัวก็คือกดเข้าไปที่เพจ หัว ล็อกไว้ แล้วขึ้นหน้าใหม่ มันจะพิมพ์หัวนี้ตลอด โอเค head foot ตรงนี้ให้เลือกลากไว้ด้วย เวลานั้นจะได้ค้นหาง่ายๆ ขนาดตัวเล็กๆ จะได้รู้ว่าไฟล์นี้มาจากไหน อยู่ที่ไหน ที่ดูแต่มีที่อยู่บอก มีหัวบอก โอเค เปลี่ยนชื่อตัวนี้ form save ตั้งไว้ save ไว้ที่เดิม เจียบหลี ตั้งว่า report อะไรก็ได้ตั้งไว้ report ขาย ฟอร์มดีกว่า On report sale เปลี่ยนเป็น M เพื่อให้บันทึกมาโครได้ โอเคไม่ต้องก็ได้ ธรรมดาก็ได้ กดโอเคปุ๊บเราจะได้รูปแบบแล้วทีนี้ตรงนี้ เมิร์ฟซะหน่อย ทีนี้ตรงนี้ โอเค ปิดไป แค่นี้แหละ เซฟแล้วก็ปิด ทีนี้กลับมาที่งาน ที่เราเคย processing ไปแล้ว ที่เราออกบิลใบเสร็จไปแล้วอะ ตัวนั้นอยู่ที่ นี่คือข้อมูลของที่เราทำออกใบเสร็จไว้ ก็คือเอาวันทั้งหมดมา เอาวันทั้งหมดวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 แล้ววันที่ 1 มีบิลกี่บิล เริ่มตั้งแต่เลขอะไร ไปจนถึงเลขอะไร เราต้องการข้อมูลแค่นั้น แล้วก็รวมจำนวนของเลขนั้นจนถึงใบสุดท้ายของวันนั้น วิธีการนะ ทีนี้ผมจะสอนวิธีอัด เขาเรียกว่ามาโครนะ คือการบันทึกการทำงานของเราไว้เนี่ย อันนี้ไม่ต้องเขียนโปรแกรม แต่เป็นการบันทึกการทำงานไว้ เราทำอะไร คอมพิวเตอร์มันจะบันทึกการทำงานของเรา แล้วเดี๋ยวพอเราจะทำอีกเนี่ย เราไม่ต้องมาทำแบบเดิมแล้ว เราจะให้โปรแกรมเนี่ยมันทำตามที่มันบันทึกไว้ มาดูว่าทำไง ไปที่ develop ถ้าไม่มี develop การเปิดมาโคร การเปิดปุ่มมาโครที่จะบันทึกการใช้งานของเรานะ เราต้องไปเลือกเมนูคำว่า developer ก่อน นี้ในเมนู developer บางเครื่องมีแล้ว บางเครื่องยังไม่มี เพราะก็ยังไม่เคยเปิดใช้ เราจะพูดถึงกรณีที่ยังไม่เคยเปิดใช้ ก็คลิกขวาที่บริเวณแถบเมนูตรงนี้นะ คลิกขวา คลิกขวาที่แท็บไม่ใช่เมนู แล้วเลือกคำว่า customize ribbon มาที่หัวข้อเนี้ย มันจะมีเมนูฝั่งเนี้ย ติ๊กถูกคำนี้ แล้วกดโอเค ขึ้นมาแล้ว กดเข้าไป develop มันจะมีแท็บให้เลือกเยอะแยะ เอาละ เรามาเริ่มทำกันแล้ว กดบันทึกมาโคร บอกบันทึกไว้ในชื่อนี้ โอเค กดโอเค นี่เลือกสิ่งที่เราต้องการ กด Control Shift ลูกศรชี้ลง ไปเลือกอันสุดท้าย เสร็จแล้วเลือกคำว่ากลับไปที่ Insert เลือกคำว่า Pivot Table กด New Existing โอเค เลือก Existing กดโอเค พอขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ ให้คลิกขวา Pivot Option Display ให้เลือกเป็น Classic Layout บอกไม่ต้อง fix กดโอเค ช่องแรกเราจะเอาวันที่มาใส่ ถัดมาเราจะเอาเลขเล่มมาใส่ เลขเล่มมาใส่ มันรวมมาให้ อย่างวันที่ 2 มีกี่เล่ม มันรวมมาเลย เราไม่เอา เรากลับมาที่ตรงนี้นะ คลิกขวา เลือก Value Field Setting เอาค่าที่น้อยที่สุด ทีนี้ ก็จะกลายเป็นวันที่2เนี่ยก็จะเป็นเลข เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขสองอะไรเงี้ย ต่อมาเอาเลขใบที่มา ใบที่มันก็รวมเหมือนกันเนี่ยมันซ้ำให้ซ้ำเราไม่เอา เราคลิกขวา เลือกค่าที่น้อยที่สุด มันมีให้เลือกหลายอย่างนะเราเลือกน้อยที่สุด กดโอเค ต่อไปเอาเล่มอีกที นี่เล่มอีกทีมาวางซ้ำอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องลากมาใส่ตรงนี้ ลากมาใส่ตรงนี้ปึ้ง แล้วกลับมาที่ตัวนี้ กลับมาที่ D คอลัมน์ D คลิกขวา คราวนี้เราได้ค่าน้อยสุดแล้ว ต่อไปเราจะเอาค่ามากสุด max ถัดไปถึงจะเป็นเอายอดเงิน รวม ได้ข้อมูลแล้ว ทีนี้อย่าลืมก๊อปตัวนี้มาด้วย ไอเนี้ยเราทำไว้ตั้งแต่ต้นว่าเราทำเดือนอะไรเราก็ใส่ไว้รู้เราทำมกราแล้วก็ก๊อปนี้มาด้วย วางไว้ตรง วางไว้ตรง วางไว้ตรงไหนตรงนี้แล้วกัน เสร็จแล้วก็มา copy ทั้งหมดเลย copy Ctrl C เปิด new ขึ้นมา ไม่ใช่ new เปิดไฟล์ที่เราทำเตรียมไว้นะ ฟอร์มตัวนี้ เอาวางไว้แต่ตอนนี้ Control วางแต่ข้อมูลนะไม่เอาสูตร พอวางเสร็จ copy ฟอร์มตัวนี้เราจะไม่ทำบนฟอร์มหรอก เราทำแยกออกมา แล้วตัวนี้เปลี่ยนชื่อใหม่ เอาชื่อตัวนี้มาใช้ copy เปลี่ยนชื่อตัวนี้แทน เสร็จแล้ววันที่นี้ไม่ต้องตกใจนะเห็นเป็นเลขนี้อะไรนี้คือวันที่อยู่เราเปลี่ยน format ก็เป็นวันที่เหมือนเดิม สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เอา ค่าตัวนี้ ต่อด้วย เครื่องหมาย slash แล้วก็มา ต่อด้วยตัวนี้ แล้วต่อด้วยเครื่องหมายขีด ต่อด้วยตัวนี้ enter มันคลิกได้ไหมได้ แทรก แทรกข้างหน้า copy วางไม่เอาสูตรแล้วเอาแต่ค่า นี่ไม่ใช้ก็ลบทิ้ง ลบทิ้งได้เลย อันนี้ไม่ใช้แล้วลบทิ้งได้เลย ลบทิ้ง ให้วันเดือนปีมาแล้ว ก็เอาไปวาง ตามช่องที่เราต้องการ copy วันที่วาง ทำไมวางเป็นอย่างเงี้ย เราจะโชว์แต่เลข ที่ขวา format วันที่เอาแต่เลขก็คือเอาแต่ mm เอ้ยเอาแต่ dd โอเค บิน control shift ลูกศรชี้ลง control C วาง control V ตัวเลข นี่ไม่ใช้แล้วลบทิ้ง ทีนี้ตัวเลขนี้มันคือยอดรวม ใส่สูตรตัวนี้ก่อนไหม ยอดรวมก็คือ มันต้องแปลงตัวนี้ให้เป็นยอดเงินต้น หารด้วย 1.07 ไม่ได้ copy มา เอาแต่ตัวเลข แล้วใส่สูตร เอาตัวนี้ คูณเปอร์เซ็นต์ ได้เท่านี้ แล้วเอาตรงนี้บวกตรงนี้ จะได้เท่ากัน เอาขึ้นมาหน่อย มาเทียบกันดู ตรงกันไหม คลิกสูตรลงไป นี่ไม่ใช้ลบทิ้ง นี่ไม่ใช้ sum เนี่ยยอดก็จะตรงกับข้อมูลเก่า เสร็จแล้วก็เซฟ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ว่าไป รายงาน รายงานขาย รายงานซื้อ มกรา 6 จบแล้ว ปิดมาโคร stop ปึ้ง จริงๆควรจะ stop ก่อนนะ ไม่ใช่มา stop ตอนนี้ แต่ job ก็ยังไม่จบ ยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งอีก ทีนี้เมื่อกี้เราบันทึกมาโครไว้แล้วกับการทำงานที่เราทำ ทีนี้เราอยากจะทำรอบต่อไปอ่ะ ครั้งต่อไปเราจะทำอีก เราก็ไม่ต้องทำแบบเดิม เราจะใช้ไอ้มาโครที่เราบันทึกไว้นะทำแทนให้เรา ขั้นตอนแรกเราก็ต้องสร้าง Object เพื่อมาทำเป็นปุ่มรับคำสั่งมาโครก่อน ไปที่ Insert เลือก นี้แล้วกัน สร้างวงกลมขึ้นมาสักวง shift ค้างไว้มันกลมหน่อย ทำให้มันสวยๆ สีส้มแล้วกัน กรอบสีส้มเข้ม กรอบใหญ่ๆหน่อย ใส่ข้อความ สร้างรายงาน ให้มัน center นะ ปิด ย้าย คลิกขวานะเมื่อกี้ อะไรไม่เกี่ยวลบทิ้งไป นี้คลิกขวา เลือกคำว่า assign macro เลือก macro ที่บันทึกไว้ก็คือตัวหนึ่ง เรียบร้อย เรามาดูนะวิธี พอเราจะใช้งานเราก็กดตัวเนี้ย ปึ้ง มันจะทำเสร็จแล้ว ทีนี้มันถามว่าไอเนี้ยมีอยู่แล้วพอเราทำไว้รอบแล้วนะแต่มันบันทึกเป็นชื่อเดิมอ่ะเราก็บอกว่า no ไปก็ได้ ถ้า no ไปมันก็ไม่บันทึก เสร็จแล้วที่เราทำเมื่อกี้ วันที่นี้ยังไม่เปลี่ยนให้นะ คลิกขวา ผมเปลี่ยน format ตรงนี้เป็นวันก่อน จะเป็นให้เปลี่ยนเองก็ได้ เดือนนะสมมติว่าเราเป็นเดือนกุมภาแล้ว เรียบร้อย กุมภาแล้วก็ตั้งชื่อชีตใหม่เป็นกุมภา ฟอร์ม เราก็ลืมลบนี้เนาะ ฟอร์มของมกราของกุมภาก็เสร็จเรียบร้อย เร็วกว่าเราไปต้องนั่งทำซ้ำ